สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งในช่วงของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะ พบกับพวกเราอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ปลอดภัยแคล้วคลาดเนาะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามา อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะอ่าแล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมโหราศาสตร์ และก็นักพยากรณ์นะคะ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณค่ะ พบกับพวกเราได้นะคะ ท่านใดอยากจะเรียนเจ็ดตัว อยากจะเรียนยิปซี อยากจะเรียนโหราศาสตร์ อยากจะเรียน ลายมือโงเห้งอะไรก็ว่ามานะคะ เราสามารถที่จะแนะนำให้ท่านได้เนาะนะคะ ก็ ตอนนี้เรายังไม่เปิดสอนนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะเรียนก็แนะนำเรียนทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเรียนกับอาจารย์เตี๋ยว อาจารย์ต่าย อาจารย์โอ๊คก็สามารถติดต่อได้นะคะ หรืออยากจะเรียนวิชาเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขนะคะ ชอบคิดเลขนะ ก็สามารถที่จะ ติดต่อกับอาจารย์ต่ายได้นะคะ หรือกับพวกเราทีมงานได้เลยเนาะนะคะ แล้วก็ งานบุญค่ะ แนะนำงานบุญก่อนเนาะ งานบุญช่วงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับของพระบาทน้ำพุนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะ สอง เกี่ยวใครที่มีเรื่องของสุขภาพไม่ดีก็แนะนำว่าทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือโดยเฉพาะเกี่ยวกับคนที่เจ็บป่วยนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือที่เร่งด่วนก็คือเครื่องช่วยหายใจนะคะ ที่จะเอาไปให้ที่โรงพยาบาลสงฆ์นะคะ ท่านใดสนใจก็ขอเชิญเลยนะคะ ก็แนะนำเลยเนาะ เป็นจุดหนึ่งสำหรับคนที่มีเรื่องของสุขภาพที่ไม่ค่อยดีก็สามารถจะไอ้นี้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่ สร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมของวัดคลองคูจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็เขาสร้างมาแล้วแหละครึ่งหนึ่งแต่สร้างไม่สำเร็จนะคะ พวกเราก็ช่วยๆกันเนาะ จะได้สำเร็จกันเป็นเรื่องเป็นราวกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะ ก็กลับเข้ามาเรามาดูผลงานเก่าๆก่อนนะคะ ในส่วนของเอ่อปฏิทินนะคะ ช่วงนี้นะคะ เลขปฏิทินตรงเนี้ย ถ้าท่านอยากได้เป็นลักษณะของ ไฟล์ภาพนะคะ ตอนนี้ลดราคาเหลือหนึ่งแค่ หนึ่งพัน บาทจนถึงสิ้นเดือนธันวาเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเล่มราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะจ้ะโอเคนะคะ มาดูผลงานของปฏิทินก่อน ท่านสามารถไปดูของคลิปอื่นได้นะคะ พอดีช่วงนี้แอดมินไม่ไม่มีแอดมินไม่อยู่นะคะ อาจารย์ทำคนเดียวเนาะนะคะ ก็ขอพูดทางทางนี้เลยละกันนะคะ งวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสามนะคะ เลขที่ออกก็คือ สามเก้าห้า อาจารย์ให้ เก้าห้า กับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็สามตัวล่างคือ เก้าสามห้า ค่ะนะคะ ส่วนของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสามกับเลขเก้านะคะ เลขที่ออกคือ สามเก้า ล่างตรงๆเลยนะคะ แล้วก็วันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ ให้เด่นอยู่ที่เลขห้าและเลขเจ็ดนะคะ เลขที่ออกก็คือ เจ็ดสาม และก็ สามแปด นะคะ เจ็ดสาม ล่าง สามแปด บนเนาะนะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่หนึ่งเมษายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขเจ็ดนะคะ เจ็ดอะไร เจ็ดศูนย์ อ่า แต่อาจารย์ให้สองตัวล่างก็คือ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ งวดของวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้ากับเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็ใครที่มีหนังสือเล่มนี้เอาเอาขึ้นมาเปิดดูกันได้เลยนะคะ แล้วก็ ให้ แปดเจ็ด บนนะคะ ส่วนวันที่ สอง พฤษภาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสองกับเลขแปดนะคะ เลขที่ออกคือ สองเจ็ดเจ็ดสอง นะคะ ส่วนของวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่ เก้า และ หนึ่ง นะคะ เลขที่ออกคือ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ข้างบน เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ค่ะนะคะ ส่วน หนึ่ง มิถุนายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้า เลขที่ออกคือ ห้าสี่สี่ห้า แล้วก็ สาม ตัวล่างก็คือ สองหกศูนย์ นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็วันที่ สิบหก มิถุนายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขหกนะคะ อ่า เลขที่ออกคือ หกหนึ่ง ตรงๆนะคะ งวดนี้จะเป็นเลขเก่าที่กลับมาของงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมเนาะนะคะ แล้วก็ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขหนึ่งนะคะ เลขอะไร หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ส่วนวันที่ สิบหก กรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้านะคะ เลขที่ออกคือ สองห้า แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็หวังให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ ไม่มีอะไรเนาะนะคะ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันได้ สองตัวบน สองตัวล่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะ แล้วก็เราก็มาดูผลงานเก่าๆกันนะคะ ในส่วนของทักษะพารวยนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ออกออมสินทั้งบนทั้งล่างเลยก็คือ แปดศูนย์ และ แปดศูนย์ ตรงๆ แล้วก็ แปดเก้า ตรงๆนะคะ ส่วนรัฐบาลอาจารย์ให้ หกเก้าเก้าหก ตรงจุดนี้นะคะ งวดนี้ทักษะพารวยออกอะไรก็ตามไป และข่าวดีก็คือว่าในรอบนี้เราจะมีเลขดับบนและเลขดับล่างด้วยนะคะ ก็เข้าไปติดตามผลงานตรงนั้นนะนะ แล้วก็เลขดับบนนะคะ เลขดับบนของเรางวดที่แล้วนะคะ หกหนึ่ง ไม่มี แต่ว่า หกหนึ่ง เราเอาอยู่นะคะ ยังเอาอยู่ค่ะ ยังเอาอยู่ ก็ขอโชคดี แต่ว่า สิบหก สิงหาคม ก็ ก็ไปดูในคลิปเอานะคะ ส่วนในเลขดับ เลข เลขเด็ดตาทิพย์นะคะ งวดที่แล้วต้องขอประทานอภัยอย่างแรงนะคะ มันไม่เข้าสองตัว ก็ต้องขออภัยจริงๆมันน่าจะเข้าอาจารย์อะเป็นพวกประเภทโลเล <laughs> นะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองใส่ตรงเนี้ยเลขหกอยู่แล้ว แต่ไปแก้เป็นเลขห้าหลักฐานมียืนยันได้นะคะ แล้วก็แก้เป็นเลขหกนะคะเอ่อตอนแรกเป็นเลขหกแล้วแก้เป็นเลขห้าถ้าไม่แก้ก็เข้าสามตัวละสอง สองหกหนึ่งเนาะนะคะ เสียดายเสียดายจริงๆ ไม่ได้ว่าไม่เสียดาย ก็ทำให้ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะ แต่สามตัวล่างเรายังเข้านะคะ ก็คือเจ็ดแปดห้านะคะเจ็ดแปดห้า สามตัวยังเข้าอยู่เนาะนะคะ แล้วก็ มีสมาชิกสอบถามมาว่า เวลาเข้า วี พี เข้าอย่างไรนะคะ ก็คือแค่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะ บูชาหินหนึ่งเส้นก็จะเข้า วี พี ของจันต่ายได้สามงวดนะคะ เข้า วี พี ของจันต่ายได้สามงวด แล้วก็ได้สูตรหนึ่งนะคะ และยังได้ส่วนลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ข่าวดียิ่งกว่านั้นก็คือคนที่บูชาหินอาจารย์ต่ายตอนนี้ วี พี นะคะ วี พี สามเส้น เข้า วี พี ของอาจารย์ต่ายสามเส้นตอนนี้สามารถได้เลข หวยหุ้นด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นอาจจะเป็นหยกขาวหยกเขียวตะกรุดยกฐานะนะคะ แล้วก็กำไลหยกขาวรวมไปถึง สร้อยคอลูกประคำ นี่ลูกประคำนะคะ อันนี้เป็นลูกประคำ หินถูกหวย นะคะ ด้านล่างก็จะห้อยน้ำเต้าดูดซับแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ขอเชิญ สามเส้นนะคะ คุณจะได้เข้า วี ไอ พี สิบ งวด ได้ลด ได้ลด พิเศษอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะ สูตรหนึ่งเป็นอย่างไร นี่ค่ะ นะคะ สูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะ ซึ่งงวดที่แล้ว ล็อกสองนะคะ ล่างลงมานะคะ ก็คือ สองหกหนึ่ง แบบนี้ค่ะนะคะ หาดาวเด่นของวันนั้นออกมาแล้วก็มาใส่ ดาวเด่นดูได้ที่ไหน ดูได้ในเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ หรือให้ไปดูในส่วนของเลขเน้นเวลาเข้า วี พี นะคะ แล้วก็ให้ไปดู แต่แนะนำว่าให้ไปดูล็อก เอ่อ สูตรสองดีกว่า สูตรสองก็แม่นยำมาก เข้าทุกงวด ไม่ว่าจะเบิ้ลจะหามจะตอง เข้าหมดทุกงวดเลยนะคะ ทั้งบนและล่างด้วย ไม่ใช่บนอย่างเดียวนะคะ และสามารถดูได้ตลอดชีพด้วยนะคะ ก็ให้ไปดูที่ล็อกนั้น วิธีการตัดตัวเลขให้น้อยลง คุณก็ไปหาดาวดับ นะคะ เลขดับออกมาแล้วก็ตัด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  ตัวเลขมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะคะ นี่คือวิธีการง่ายๆเนาะนะคะ ท่านใดสนใจก็ขอเชิญนะคะ ก็กลับเข้ามาสู่ในส่วนของอ้อข่าวดีอีกอันนึงก็คือ นอกจากว่าคุณเข้า วี พี สามเส้นแล้วเนี่ย คุณยังได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งและสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะ แล้วก็ยังได้ วี พี สิบ งวดนะคะ แถม คุณจะได้สูตรอ่าอ่าสามตัว เอ้ยไม่ใช่หวยแนวทางหวยหุ้นนะคะ ท่านใดสนใจก็ขอเชิญเลยเนาะนะคะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านค่ะ ในราศีเมษนะคะ โดยราศีเมษอาจารย์ได้ไพ่ The Empress เขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ช่วงนี้จะอิ่มหนำสำราญออกอ้วนๆหน่อยนึงนะคะ <laughs> จะน้ำหนักขึ้นนิดนึงเนาะนะคะ เป็นคนที่ดูมีมาดแมนดูดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือน่าศรัทธาเนาะ ช่วงนี้การงานก็อาจจะสบายๆหน่อยไม่ค่อยลำบากเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพก็ถือว่า ช่วงนี้อาจจะสุขสบายไปนิดนึง <laughs> ระวังโรคอ้วนกำเริบนะคะ ส่วนเรื่องของ อ่าถ้าท่านยังไม่มีน้องมีโอกาสจะตั้งครรภ์ไหมมีแน่นอนค่ะนะคะ และเลขของเรางวดนี้เราก็จัดไปเลยค่ะ แปดสาม นะคะ ต่อไปค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ได้ไพ่ The Fool ช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่เหมือนกับอยากหลั่นล้า อยากออกไปข้างนอก รู้สึกอยากได้รับอิสรภาพหรือถูกกักกัน หรืออาจจะไม่ได้เคย อยากจะไปได้ไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่มองโอกาสหรือหาหนทางอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ชอบในรักในการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับหมายเลขสองสองค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ เลข ราศีมิถุนได้ไพ่ The Tower นะคะ ช่วงนี้ระวังสิ่งแรกๆต้นๆเลยก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของความรักให้มากๆนะคะ ความรักช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะ หรือการถูกลิดรอนอำนาจได้ไหมได้ถูกไล่ออกจากงานหรือถูกพักงานหรืออะไรก็ว่าไป การงานช่วงนี้อาจจะมีปัญหาให้ระวังด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของสุขภาพก็ระวังอุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ แต่เราเอาให้เลข หกสี่ เอาไปแก้ปัญหาเลยค่ะนะคะสำหรับงวดนี้ของราศีกรกฎนะคะ ในราศีกรกฎได้ไพ่ Temperance เขาบอกว่าช่วงนี้จะมีโอกาสของการทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ไหมได้นะคะ มีโอกาสของการที่จะ เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีไหมแน่นอนค่ะ ในทางที่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่อยากเตือนก็คือคิดตึกตองไต่ตองไว้ก่อนนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณเนาะนะคะ เลขของมันคือ สี่สอง ค่ะ ในราศีกรกฎนะคะ ต่อไปค่ะ ในราศีสิงห์นะคะ ได้ไพ่ The Magician นะคะเขาบอกเจ้าชะตาเป็นคนมี sixth sense ลางสังหรณ์แม่น คาดคะเนอะไรมักจะไม่เคยพลาด ฝันมักเป็นจริงอยู่เสมอๆ มีลางสังหรณ์ที่สัมผัสได้นะคะ ประมาณนั้นเป็นคนที่ รู้หมดทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่เก่งฉลาดเลยแหละ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ เป็นผู้รอบรู้ เป็นนักที่ปรึกษาที่ตัวยงเลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องต้องเข้ามาแก้ไขสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวตัวเองให้มากๆ จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะคะ ในเรื่องของความรักช่วงนี้ก็อาจจะ ตึกตองให้นานๆ อาจจะเป็นคนช่างเลือกได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ในเรื่องของโชคลาภถามว่ามีโชคลาภไหมมีแน่นอนนะคะ จะมีโชคลาภเน้นเลยค่ะ เก้าหนึ่ง เอาไปเสี่ยงโชคได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ราศีกันได้ไพ่เดอะมูนช่วงนี้คุณอาจจะเครียดหรือวิตกกังวลเกี่ยวเรื่องของความรัก หรือคนรอบข้างที่คอยซุบซิบนินทาคุณก็ได้ มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลเรื่องหลายๆอย่างเข้ามาทำให้คุณอึดอัดใจทุกข์ใจบอกใครไม่ได้นะคะ แต่สามารถปรึกษาพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้เลยนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ทุกๆเรื่องเลยค่ะนะคะ เป็นทางหนึ่งสำหรับช่วยเหลือกันทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็เครียด เป็นช่วงของการสภาวะที่เครียดนะคะ คิดอะไรไม่ค่อยออกนะ ก็เอาเลข สี่สี่ ไปเลยค่ะนะคะ เผื่อไปแก้ไขปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นได้เนาะ ต่อไปค่ะ ราศีตุลได้ไพ่ The Devil นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะสนใจในการเสี่ยงโชคมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงของการที่ความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยลงตัวดี ก็ระวังเรื่องของความรักให้มากๆนะคะ ในเรื่องของการเงินอาจจะใช้เงินในทางที่ผิดทางบ่อยมากขึ้น เช่นไปเสี่ยงโชค ไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ เนาะ ก็เพลาๆนิดนึงนะคะ ประมาณนั้น แต่ถามว่ามีโชคลาภในการเสี่ยงโชคไหมบอกได้เลยค่ะ ว่ามีแน่นอน ราศีตุลเป็นช่วง เป็นช่วงของช่วง <laughs> เป็นช่วงของโชคชะตาที่กำลังมีโชคชัยนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนาะ ก็จัดไปเลยค่ะ กับหมายเลข สองเจ็ด ค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ ราศีพฤศจิก ได้ไพ่ The Death ช่วงนี้ระวังเรื่องของสุขภาพการ การเสียของรัก การ ทำอะไรเหมือนมันไม่ค่อยได้ดั่งใจตัวเองได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นใหม่ได้ไหมได้นะคะ ความรักช่วงนี้ก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ ประมาณนั้น มีโอกาสของการออกจากงานได้ไหมได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเนาะนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนราศีพฤศจิกจะเป็นเช่นนี้ แต่โดยภาพรวมแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ต้องเจาะลึกเข้าไปในส่วนของแต่ละราศีของแต่ละคนนะคะ ในดวงชะตาของแต่ละคนเข้าไปนี่คือจะเข้าเป็นอย่างเน้นๆนะคะ ประมาณนี้ เรื่องของโชคลาภสิ่งหนึ่งที่เราเตือนก็คือให้ระวังเรื่องเลขเก่านะ ทั้งคนที่เกิดในราศีกันและคนราศีพฤศจิกให้ระวังเรื่องของเลขเก่ากลับมาเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ ก็ระวังหน่อยนึงเรื่องของสุขภาพต้องดูแลเป็นมากๆนะคะ กับเลข สามเก้า ค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ ราศีธนูเป็นไพ่ The Hierophant นะคะ ช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะฝักใฝ่ในเรื่องของศาสนามากขึ้น เข้าวัด เอ่อ อาจจะไม่ได้เข้าวัดนะคะ อยู่บ้านสวดมนต์ไหว้พระมากขึ้นนะคะ หรือเป็นช่วงของการที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นขึ้นได้ไหมได้ หรือติดขัดติดปัญหาอะไร แนะนำขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ในวัด ในบ้านของเราที่ทำบ้านให้เป็นวัดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้มีการทำปฏิบัติทางทางออนไลน์แล้วนะ เออ เผื่อท่านใด ติดขัด โอ้ย ตอนนี้เข้าวัดเข้าวาได้ยังไง ก็ออนไลน์เลยค่ะนะคะ ประมาณนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะนะคะ กับหมายเลข เจ็ดเจ็ด ค่ะนะคะ เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้อาจารย์เน้นเลขเบิ้ลจัง ก็เป็นห่วงว่ามันจะเบิ้ล เพราะงวดที่แล้วมันไม่เบิ้ลเนาะ งวดนี้มีสิทธิ์ที่จะเบิ้ลนะ ต้องระวังด้วยนะคะ ต่อไปราศี มังกรนะคะ ได้ไพ่ High Priestess นะคะ High Priestess เขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่ใจน้อย เหมือนไม่ค่อยเข้าใจสังคมรอบข้างก็ได้เนาะ มีความน้อยอกน้อยใจได้ไม่ได้ หรือเรื่องของความรักก็อาจจะไม่ค่อยลงตัวดีนะคะ และแต่เก่งไหม คุณหญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด แล้วก็เฉลียวฉลาด เป็นคนแก้ปัญหาเก่งนะ คนคนนี้เลยนะคะ แล้วแต่น้อยใจที่น้อยใจไปนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เหมือนกับสภาวะคนรอบข้างไม่ค่อยเข้าใจเราเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่พวกเราเข้าใจคุณค่ะ กับหมายเลข เจ็ดสี่ ค่ะ เอาไปแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ราศีกุมนะคะ ราศีกุมของอาจารย์ได้ไพ่ Hermit นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของสมถะเรียบง่าย ใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่ค่อยฟุ่มเฟ้อ ไม่ค่อยหรูหราอะไรมากมาย อยู่อย่างนี้เรียบง่ายนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการศึกษาธรรมะมากขึ้น สวดมนต์ไหว้พระมากขึ้น ช่วงนี้สิ่งที่จะช่วยเหลือเราได้ก็คือปาฏิหาริย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ช่วยกันสวดมนต์แล้วก็ไล่สิ่งที่ไม่ดีพวกโควิดออกไปให้หมดเลยนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็เป็นช่วงของการที่อาจจะศึกษาหาความรู้มากขึ้น ดู ศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์ดีไหม ต้องบอกได้เลยว่าดี ช่วงนี้คนราศีกุมจะเป็นช่วงของการที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นนะคะ กับหมายเลข สองแปด ค่ะ ขอให้เอาเซนส์ของคุณไปช่วยเหลือปัญหาของคุณได้อย่างทันท่วงท่วงทีนะคะ ต่อไปค่ะ ราศีมีนได้ไพ่ The Emperor นะคะ คนเกิดราศีนี้เหมือนกับแบกภาระหลายๆอย่างในครอบครัวขึ้นมาได้ไหมก็ได้เหน็ดเหนื่อยปัญหาหลายๆอย่าง แต่เป็นช่วงของการมีเซนส์มีลางสังหรณ์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนลุย คนที่ไม่ค่อยย่อท้อกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ในเรื่องของความรักถามว่าคุณเอาอยู่ไหมเอาอยู่ค่ะนะคะ แต่ในเรื่องของภาระต่างๆเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงของการโหมกระหน่ำเข้ามาให้คุณรับผิดชอบหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ มีความสุขกับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ กับหมายเลข เก้าห้า ค่ะนะคะ ขอโชคดีนะคะสำหรับคนราศีมีน จบไปแล้วค่ะกับ สิบสอง ราศีเนาะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ อ่านะก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเนาะนะคะก็ขอให้โชคดีแล้วก็ ถ้าไม่ถูกใจ <laughs> ถ้าไม่ถูกใจก็ขอให้ให้ถูกใจ <laughs> เอ๊ะอาจารย์นี้พูดอะไรแปลกๆเนาะนะคะแล้วก็อ๋อลืมบอกไปสูตรสองน่าจะเข้าทุกงวดเลยนะคะถ้าท่านใดอยากได้สูตรสองก็เข้ามาในส่วน วี พี แล้วก็ข่าวดีก็คือช่วงนี้ใครสมัครเข้า วี พี ยังสามารถได้เลขหวยหุ้นจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะคะท่านใดอยากได้เลขหวยหุ้น ทุกอ่าหลายๆหุ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหวย อ่าฮานอยลาวหรืออะไรก็ตามเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยนะคะแนะนำแบบนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้เยอะๆนะคะช่วงนี้โควิดแรงนะคะต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุดนะคะรักตัวเองให้มากที่สุดเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย อ๋ออาจารย์ลืมบอกเอ๊ะบอกหรือยังเนาะ เนี่ยค่ะเลขของอาจารย์โอ๊คนะคะในในเทศาตีเลิกได้หกเก้าก็สามารถติดตามคลิปของอาจารย์โอ๊คได้นะคะแล้วก็ ในส่วนของดาวนำโชคของอาจารย์โอ๊คนะคะก็ให้ เน้นสองเนาะก็ออกสองหกหนึ่งนะคะแล้วก็สองตัวล่างก็คือหกเก้าเนาะงวดนี้อาจารย์โอ๊ค ปังมากเลยนะคะปังปุริเย่เลยนะคะเข้าทั้งสามตัวบนและสองตัวล่างค่ะเนาะ ก็ต้องดีใจด้วยนะคะประมาณส่วนงวดนี้ออกอะไรก็ตามคลิปของอาจารย์โอ๊คไปได้เลยนะคะก็คงอาจจะใช้เวลาเยอะและอาจจะต้องบ๊ายบายสำหรับในวันนี้นะคะและพบกับพวกเราใหม่ในทีมกับทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ ในครั้งต่อไปนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆค่ะและพบกับพวกเราใหม่อ้อสัญญาค่ะค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะเพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้พวกเราได้ผลิตผลงานดีๆกันเกิดขึ้นนะคะกดแชร์เพื่อเป็นการบอกบุญให้ทุกคนได้รับข่าวสารว่าตอนนี้คลิปของอาจารย์ต่ายเนี่ยสุดยอดสุดปังปุริเย่เลยเฮงเฮงปังปังก็แนะนำกันเข้ามาและ ถ้า ถ้าเกิด กดติดตามหรือ Subscribe และมีระฆังสองขีดคุณจะได้รับโชคดีนะคะจะมีโอกาสของการที่จะ มีการเตือนว่าคลิปของอาจารย์ต่ายมาแล้วนะจะได้ไม่ต้องถามว่าออกหรือยังมาหรือยังนะคะจะมีการแจ้งเตือนทุกครั้งค่ะนะคะและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครั้งต่อไปกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ในครั้งต่อไปนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยให้เก็บ <laughs> นะคะพบกับพวกเราใหม่ค่ะในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะบ๊ายบาย